แฟนคลับเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมเทกำลังใจให้เต็มที่พุ่งติดเทรนด์ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่ง แฟนคลับพร้อมใจเตรียมร่วมงานอีเวนต์ พร้อมเทกำลังใจให้หนุ่มเวียร์ หลังเลิกเบลล่าราณี ยังคงเป็นการออกมาพูดคุยฝ่ายเดียวสำหรับกรณีของการเลิกลาระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าก็ได้ออกมาเผยกับสื่อว่า ได้ยุติความสัมพันธ์กับฝ่ายชายจริง แต่ก็ไม่ขอลงรายละเอียดใดๆ ส่วนทางด้านของเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอสื่อที่จะชี้แจงเรื่องนี้ ล่าสุดแฟนคลับหนุ่มเวียร์ก็พร้อมใจการติดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยเจ้าตัวจะมีงานออกเร็วๆนี้ ด้านแฟนคลับก็พร้อมใจประกาศเตรียมเดินทางไปร่วมงาน เพื่อตั้งใจจะส่งกำลังใจให้เจ้าตัวอย่างเต็มที่ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีเพียงแค่การอัพสตอรี่คู่กับน้องหมาเท่านั้น ยังไม่ได้มีการโพสต์หรือเคลื่อนไหวอย่างอื่นแต่อย่างใด ส่วนประเด็นความรักเจ้าตัวจะออกมาพูดหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไป สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ